สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวนะคะ เขาเรียกว่าข้าวเหนียวมูนนะคะ หรือข้าวเหนียวมะม่วงเนาะ ทำกินนะคะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ ก็จะมีข้าวเหนียวที่เรานึ่งแล้วนะคะนะ แล้วก็อันนี้เป็นกะทินะคะ กะทิขวด กะทิอะไรก็ได้นะคะ เป็นกะทิแล้วนี้เป็นน้ำตาลนะคะ เพื่อนๆ แล้วแต่ว่าจะใส่มากใส่น้อย แล้วนี้เป็นเกลือนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำข้าวเหนียว ข้าวเหนียวทำเองนะคะ เป็นข้าวเหนียวมูน เราจะกินกับมะม่วงนะคะ มะม่วงสุก ค่ะ นี่เราตั้งกระทะนะคะ แล้วเราก็เอากะทิใส่ลงไปเพื่อนๆ ตอนนี้เราอาจจะไม่มีกะทิก็ได้ เราเหลือไปสักนิดนึง เวลาเราเอาไว้กินนะคะ นะ สำหรับน้ำตาลนี่ใส่ทีหลังนะคะ เราจะใส่ใส่ใส่กะทิ เคี่ยวกะทิให้แตกมันนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะเอาข้าวใส่ลงไปนะคะ เพื่อนๆ จะทำข้าวเหนียวมูนแบบแบบง่ายนะคะ แบบง่ายๆ แบบบ้านเรา มีอะไรก็ทำกินนะคะ ตั้งกะทิให้ให้แตกมันนิดนึงนะคะ ตั้งกะทิให้แตกมัน ค่ะ ตอนนี้ตั้งกะทิให้แตกมันแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาข้าวใส่ลงไปนะคะ เพื่อนๆ ข้าวเหนียวใส่ลงไป สูตรของเรานะคะ เราไม่ต้องไปซื้อเขา เราทำกินเอง ทำกินเองนะคะ เพื่อนๆลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง หน้าตาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็คนนะคะ คนนะคะ คนให้ข้าวเรายุ่ยแตกค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ใส่กะทินะคะ เดี๋ยวค่อยใส่ไอ้เดี๋ยวค่อยใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เนี่ยสูตรของเราเองนะคะ เพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วใส่เกลือแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปเพื่อนๆ สูตรแบบง่ายๆนะคะ ความหวานความอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็คนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ข้าวเหนียวมูนนะคะ กินกับขนุนก็ได้นะคะ กินกับมะม่วงก็ได้ ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ เราเราไม่ใส่น้ำตาลไปพร้อมกับกับกะทิ เพราะจะทำให้ข้าวเนี่ย จะก็จะทำให้ข้าวมันแข็งนะคะ ตอนนี้เราใส่น้ำตาลไปทีหลังก็จะพอดีเลยเพื่อนๆ ใครชอบเค็มเค็มหน่อยนะคะ ใส่ใส่เกลือหน่อยนะคะ ได้แล้วนะคะเพื่อนๆข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวที่กินกับมะม่วงนะคะสูตรง่ายๆสูตรทำเองไม่ต้องไปซื้อใครนะคะ เวลาเรากินแล้วก็ปอกมะม่วงนะคะมาวางวางไว้นะคะเพื่อนๆแล้วใครมีกะทิก็เติมกะทิไปด้วยนะคะกะทิสดๆนะคะ น่าอร่อยนะคะเพื่อนๆทำกินค่ะลองทำดูนะคะไม่ยากเลย ขอขอบคุณนะคะะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ